พระนาคปรกถือเป็นพระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ เป็นพระพุทธรูปในพระอริยาบถประทับขัดสมาธิบนบัลลังก์พญานาคแผ่พังพานปกเหนือพระเศียรแต่ว่านอกจากจะเป็นพระประจำวันเกิดของคนวันเสาร์แล้วยังเป็นพระที่ผู้คนสักการะบูชาเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานให้หลุดพ้นจากโรคภัยค่ะ ที่มาของพระพุทธประวัตินั้นในช่วงพระพุทธเจ้าทรงประทับณใต้ต้นมุจลินหลังจากท่านได้ทรงตรัสรู้แล้วมีฝนและลมหนาวตกพรำตลอด7วันไม่ขาดสายพญานาคราชจุลินจึงได้ขึ้นมาจากนาคพิภพเข้าไปวงขดรอบแล้วแผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้าเพื่อป้องกันลมฝนมิให้พัดและสาดกระเด็นเข้ามาค่ะนี่จึงเป็นที่มาของพระปางนาคปรกดังนั้นใครที่ห้อยปางนี้นะคะก็จะช่วยป้องกันคุ้มครองทางด้านสุขภาพเป็นหลักเลยก็ช่วยปกป้องคุ้มกันภัยด้วยค่ะมาดูดีไซน์งานเลี่ยมนะคะสำหรับองค์นี้เป็นปางนาคปรกที่มีขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือลูกค้านะคะอยากให้ซอทำการเลี่ยมโดยใช้ทองแท้เปอร์เซ็นต์สูงและมีความหนามากพิเศษเนื่องจากองค์พระนั้นมีความหนามากทั้งฐานนะคะด้านข้างของตัวองค์พระนั้นมีความหนามากกว่า10 มิลขึ้นไปค่ะโดยเน้นนะคะบริเวณห่วงและหูมีฐานกันฉีกที่หนามากพิเศษซึ่งกรอบใบนี้นะคะฐานจะมีความกว้างมากพิเศษแล้วตัวองค์พระมีความใหญ่มากดังนั้นนะคะจึงใช้ทองน้ำหนักไปร่วมๆแล้วเกือบ13 กรัมเลยทีเดียวค่ะหรือว่าถ้าเทียบเป็นน้ำหนักก็เกือบเกือบบาทหนึ่งเลยนะคะบริเวณด้านข้างของตัวกรอบพระก็จะทำการออกแบบแกะลายให้รับกับตัวขององค์ปางนาคปกค่ะเสริมงานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์ 90% เต็มและใบรับประกันของทางร้านให้อุ่นใจหากลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออยากให้ปกป้องคุ้มครองภัยลองเลือกพระปางนาคปกที่มีขนาดไซส์ย่อมๆมาห้อยกันดูนะคะ